เรื่องเล็กๆไม่ครับ เรื่องใหญ่ๆครม.พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาทำครับ
อนุมัติไฟเขียวเห็นชอบหรือว่าอะไรแล้วแต่งบข้ามปี <laughs> อนุมัติไฟเขียวงบข้ามปีเนี่ย 3.6 แสนล้านบาท
ตลอดระยะเวลาในรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งที่พลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรี
ครับ
งบผูกพันข้ามปีบางปีนะพี่วีทะลุเกินกว่าเพดานกำหนดมาดู
ครับ วันนี้
รายการที่ขอครม.ที่ของบผูกพันปี 2567 เห็นแล้วอ้าปากค้าง DS กรอบวงเงินก่อนนี้ผูกพัน3ปี 1,500 กว่าล้านงบผูกพันข้ามปีขององค์กรอิสระสถาบันพระปกเกล้าเลขาธิการวุฒิสภา
หลายตัวหลายด้าน
ศาลปกครองศาลยุติธรรม
66,000สำนักปลัด
66,000 สำนักปลัดสร้างศูนย์ราชการ 3,300 ที่พังงาและภูเก็ตตะกั่วทุ่งตะกั่วป่าอีก 3,000 ที่เพชรบูรณ์อันนี้อีก 1,100 ที่พัทยาแหลมฉบังศรีราชาบางละมุงอีก 1,500 ล้าน
ถ้าพูดง่ายๆคือครม.ชุดนี้ ได้ล็อกบางอย่างไว้ <laughs> ในกระทรวงนั้นๆแล้วในโครงการนั้นๆแล้ว
ครับ
เพราะใครจะมารัฐบาลน่าจะมาจะแก้เนี่ย แก้ได้แต่ค่อนข้างยากต้องมีกฎหมายรองรับคือไปล็อกไปแล้วแต่ทำได้ไหมครับงบข้ามปีทำได้ครับ
ครับ
สัดส่วนก่อนหนี้ผูกพันงบข้ามปีเนี่ยไม่เกิน
เพราะ
20% ของงบประมาณประจำปีงบประมาณประจำปีนี้กำลังดำเนินการคือ67 3.1 ล้านล้านใช่ไหม
ถูก
ก็ดูแล้วก็น่าจะไม่เกินนะแต่ว่าถือว่าเป็นก้อนใหญ่มาก
ไม่เกินครับถ้าเทียบจาก 3.1 ล้านล้าน
ครับ
มาตั้งงบผูกพันข้ามปี 300,000 กว่าล้านแต่อย่าลืมนะ รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยเคยประกาศไว้ก่อนหน้านี้ว่าลดภาระการทำงบประมาณผูกพันข้ามปีให้มากที่สุดแต่อย่างไรก็ตามลองไปไล่เลียงดูได้เลย
ครับ
ตลอดระยะเวลาในรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งที่พลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรี
ครับ
งบผูกพันข้ามปีบางปีนะพี่วีทะลุเกินกว่าเพดานกำหนด
ครับ
บางปีเป็น 100% ครับ
คือถ้างบผูกพันข้ามปีมีเยอะเนี่ยถ้ากับว่าอาวุธต่อไปของรัฐบาลใหม่เนี่ย
มีน้อย
ในการมาเล่นมีน้อยลงไงคือมันไม่มีอะไรเหลือแล้วไงเพื่อนแบบ
นี่
มันรูทีนหมดแล้วไง
ก็ผมผูกพันไว้แล้ว
ใช่ผูกพันข้ามปี
คุณเอาใช่อะไรอ่ะ
ถ้าจะทำก็ต้องแก้นู้นแก้นี้หรือไม่ก็ตั้งงบกลางปีเพื่อมาใช้ในกรณีพิเศษเพราะงบเดิมมันถูกล็อกไปแล้วไอ้นั่นคือในงบประมาณแต่ที่แบบข้ามไอ้นี่จะเรียกข้ามปีข้ามภพข้ามอะไรแล้วแต่เนี่ยตอนนี้ไปที่นี่ก่อน
ใช่ ถูก ที่ไหน
สุวรรณภูมิเนี่ยนี่ก็ข้ามเหมือนกันเริ่มคิดข้ามแล้วข้ามรัฐบาลแล้ว
อันนี้เขาเรียกข้ามหลายปี
ข้ามหลายปี
งบประมาณข้ามหลายปีของ AOT เฉพาะ3โครงการอยู่ที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิทะลุไปเท่าไหร่พี่วี
คิดกันแล้ว โอ้ 60,000 ล้าน 60,000 ล้าน 60,000 ล้าน นี่เขาเริ่มคิดกันแล้ว ไม่รู้ว่ารัฐบาลหน้าเป็นอะไรตอนนี้เขาเริ่มวางแล้วจะอนุมัติกันแล้ว
ได้รู้ไมล์สโตน
โอ้
ว่าในงบ 60,000 กว่าล้านเนี่ยเอาไปทำอะไรบ้าง
โอ้ โอ้เนี่ย
นี่พัฒนาสนามบิน
แห่งใหม่เท่าไหร่
แห่งใหม่ต่อเนื่องอาคารผู้โดยสารใหม่
รองรับ15 ล้านคนต่อปีเพิ่มนะ
ใช่
7,830 ล้านบาท
ทำอะไรอีก
อันนี้มีฝั่งนี้ฝั่งเวสนะ15 ล้านเหมือนกัน 7,800 อันเดียวกัน 7,800 แล้วก็ส่วนนี้
โน่น ไปทำมาโน่น
40,000 กว่าล้าน
Not expansion อาคารพื้นที่รองรับ
อาคารพื้นที่ตรวจ
340,000
สายพานเพิ่ม17 สายพานอาคารจอดรถ 3,000 คันโอ้นี่เพียบ
เท่าไหร่ทั้งหมด
ไอ้นี่ 40,000 41,000 ไอ้นี่ 7,800 ไอ้นี่ 7,800 ก็อยู่ประมาณ 60,000 อ่ะ
อันนี้ของรัฐวิสาหกิจนะ
ครับ
เอานี่รัฐวิสาหกิจมาดู
วันนี้
รายการที่ขอครม.ที่ของบผูกพันปี 2567 เห็นแล้วอ้าปากค้าง
เมื่อกี้เราบอกแล้วว่าเขาอนุมัติไป 360,000 ล้านนะใน14
ครับ
กระทรวง 25 หน่วยงาน นี่เอาแค่ยกตัวอย่างหน่อยๆบางหน่อยแล้วกันวันนี้เพิ่งผ่านครม.วันนี้
เอา
นี่อันนี้เวล DE DS
DS กรอบวงเงินก่อนหนี้ผูกพัน3 ปี 1,500 กว่าล้านน้อยดูน้อยนะ อันนี้งบผูกพันข้ามปีขององค์กรอิสระสถาบันพระปกเกล้าเลขาธิการวุฒิสภาศาลปกครองศาลยุติธรรม
หลายตัวหลายด้าน 66,000
66,000
อันนี้ของกระทรวงอุดมศึกษาอวนะ 3,000 กว่าล้าน โครงการอาคารรักษาพยาบาลและสถานีศิริราชคณะแพทยศาสตร์อะไรว่าไปอันนี้ของศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเล1โครงการนี่นะ
ไอ้นี่ซื้อเฮลิคอปเตอร์
4,500 ล้าน
นี่ผมจำได้อีกนะงบผูกพันของกระทรวงมหาดไทย
ครับนี่
15,000 กว่าล้าน นี่
อันนี้คือโครงการที่เกิน 1,000 ล้านเป็นต้นไปนะ เนี่ย
<laughs> ทำอะไรบ้าง นี่
สำนักปลัด
สำนักปลัดสร้างศูนย์ราชการ 3,300 ที่พังงาและภูเก็ตตะกัวทุ่งตะกัวป่าอีก 3,000 ที่เพชรบูรณ์ไอ้นี่อีก 1,100 ที่พัทยาแหลมฉบังศรีราชาบางละมุงอีก 1,500 ล้าน ของมหาดไทย 1,500 กว่าล้าน นี่
นี่
ทั้งหมดนะ
ครับ
ของกระทรวงอุดมศึกษาคุณทำไปเล่นไปนะ
ครับ
รวม 50,000 60,000 ล้านนี่ ที่ผูกพันข้ามปีนะคุณ
ครับ
<laughs> งบผูกพันข้ามปีเป็นงบหนึ่งที่น่าสนใจอย่างยิ่งเพราะมัดมือมัดเท้า หน่วยงานต่างๆครับอันนี้ที่พี่วีเอามาเนี่ยคือเกินวงเงินที่พันล้านขึ้นไป
ครับ
ที่ผูกไว้แต่ที่มันเป็นหมื่นล่ะ การทิ้งทวนว่าด้วยเรื่องงบผูกพันข้ามปีในรัฐบาลนี้จะมีผลในกรอบวงเงินให้รัฐบาลต่อไปถ้าเข้ามาต้องอาศัยกรอบนี้แหละครับเอาไปใช้ ในการใช้จ่าย งบประมาณเพื่อพัฒนาประเทศครับ